ไม่หนึ่งเรื่องค่ะ พูดถึงเรื่องราวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอนนี้อาจจะไม่สดชื่นแล้ว
อืมค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่ายอด
ทำไมอะคะ
follow เนี่ย follow กว่า 500,000 นะ ยอดคนกดไลค์กว่า 500,000 ใน Facebook แต่ก็มีคนด่า 500,000 คนด่าไป150,000 คนกดไลค์500,000
ใช่เหรอ
คนด่าไป150,000 เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าคุณเจนนี่เนี่ยเขาไปรายการเนาะรายการของคุณเจนนิเฟอร์คิมนะคะ
โอ้ my god เออยังไงอะ ค่ะ
เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมค่ะ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นดราม่าที่ผ่านมาต่างๆ นานานะคะดูไม่เหมือนดูบอกว่าไม่ได้สดชื่นเหมือนชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยเพราะเหตุที่บอกว่าเปลี่ยนไปมากนะคะคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเขาก็ถามว่าวันนั้นเนี่ยเราคุยกันหนูพูดกับแม่ว่าเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่มั่นใจมาก
อืมอืม
เวลาหนูยืนอยู่บนเวที หรือไม่ว่าหนูจะอยู่ตรงไหนหนูก็มั่นใจมาก แต่ทุกวันนี้กับสิ่งที่หนูโดนมา มันเอาความมั่นใจของหนูไปหมดเลยเหรอ คุณเจนนี่รัชนกค่ะหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเขาก็บอกว่า หมดแล้วค่ะแม่ แม้แต่กระทั่งการแต่งตัวทุกวันนี้เนี่ยก่อนออกจากบ้านนะยังถามแฟนว่าตัวเองวันนี้เขาแต่งตัวชุดนี้ได้ไหมจะโดนบูลลี่ไหมอ้วนไหมคนด่าไหม เป็นอย่างไรไหมจะตอบจะพูดอะไรดี เนี่ยพอรายการถ่ายรายการเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปิดประตูแล้วก็ถามแฟนต่อว่า หนูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าถ้ามีอะไรผิดจะได้รีบโทรหาทีมงานให้ตัดตรงส่วนนั้นออกทันทีหรือคือเราอะกลัวไปแล้วนะเมื่อก่อนหนูจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ทำเลยเป็นคนหัวร้อนค่ะอยากจะพูดก็พูดใครด่าลับหลังไม่ได้นะแต่พอโตขึ้นเราได้ฟังคำแนะนำจากยิวเราก็ดีขึ้นด้วยความที่เราเนี่ยก็โดนดราม่ามาเยอะมากๆตัวหนูเองก็อยากจะสอนให้กับลูกหนูด้วยนั่นคือน้องยูจินค่ะให้รับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแทนที่หนูจะสอนให้ลูกต่อว่าคนที่เขาว่าเราเราเปลี่ยนเป็นการสอนให้ลูกให้อภัยและรับทุกอย่างให้ได้อย่างดีที่สุดหนูไปเจอคำคำหนึ่งค่ะที่เขาว่าคนเราจะอันตรายที่สุดตอนที่ใครเตือนแล้วก็ไม่ฟัง ตัวหนูเคยอยู่ตรงจุดนั้นพอใครเตือนหนูหนูกลับรู้สึกว่ามีสิทธิ์อะไรจ๊ะมาเตือนสำเร็จเท่าเราแล้วหรือยังน่ะแต่นั่นคือความเชื่อที่ผิดมากๆเมื่อไหร่ที่มีคนมาตามเราหรือมีคนมาเตือนเราเนี่ยไม่ได้นั่นแปลว่าอันตรายที่สุดชีวิตเราต้องลงละแต่เขาเนี่ยจะเตือนเราให้ปรับตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้งสถานะคบกันเนาะพอโพสต์ปุ๊บคนกดไลค์500,000เลยแม่แต่คนด่าไป150,000ค่ะวันนั้นยังรักกูวันนี้ <laughs> คือแบบว่ายังไงคะคนด่าเยอะมากเลยโดยเฉพาะผู้หญิงในตอนนั้นหลายคนรับไม่ได้เพราะมันเร็วเกินไปนะคะเขาก็ไปด่าเราบ้างไปตามราวีเราบ้างนะคะแต่รู้สึกว่าพอด่าปุ๊บ เราสวนกลับนี่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่สวนแล้วทำใจได้แล้วนะคะ
อื ม
ก็เป็นกำลังใจให้เจนนี่โดนมรสุมเยอะมากจริง
คือเรียกว่าขยับหรือว่าโพสต์อะไรนั้นก็โดนทุกดอกเลยนะคะ
ใช่จริง
ล่าสุดก็เห็นว่าลงไปถึงนู่นเลยอะลูก
นั่นน่ะ
ที่ว่าน้องอะน้องที่เขาคลอดออกมาลูกเขาอะ
น้องยูจิน
ที่แบบลงอะไรปุ๊บก็ยังมีคนอะไปว่าแม่ไม่พอไปว่าลูกของเขาด้วยนะคะเขาก็เลยโก้รธแล้วร้องไห้เลยนะคะเอาเป็นว่า
โอ พองามคอมเมนต์
เราถ้าเราไม่ชอบนะเราก็ปล่อยผ่านเราอย่าไปว่ากันเลยดีกว่า
จริง เลื่อนผ่าน จริง
เนาะ
ถ้าสมมติว่าอยากไปด่าลูกเขานี่ไปด่าลูกตัวเองก่อน เอาฉันพูดจริงนะสมมติว่าจะไปด่าลูกเขาจะไปด่าแม่เขาเนี่ยนะฮะก็ไปด่าลูกตัวเองไปด่าแม่ตัวเองก่อนถ้าสมมติว่าเราด่าแม่ตัวเองแล้วสะใจแล้วด่าลูกตัวเองแล้วสะใจแล้วค่อยไปด่าลูกคนอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรไงแต่ถ้าคุณเครียดมากรู้สึกว่าโอ๊ยสภาวะชีวิตฉันวุ่นวายมากฉันต้องด่าคนอื่นแนะนำค่ะ
<laughs> โหดร้าย เออ เออ ใช่ เครียด อ่ะ
Facebook เมจิคัดกิ่งรักคิดคิดสรนังค่ะนางเปิด24 ชั่วโมงให้พวกเราได้ลงไปด่าค่ะ
<laughs> คุณแม่เดี๋ยว
ให้ทัวร์ลง
ด่ากลับนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ
ใครจะด่าน้องยูจินใครจะด่าน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นให้มาด่าน้องเมจิแทน
เออ คุณไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า FC ของดิฉันนะคะในนั้นนะคะเป็นแก๊งด่ากลับกันทั้งนั้นเลยนะมากันเลยดีกว่าจะมีแก๊งแบบช่วยด่าด้วยคุณ
<laughs> จ้ะ เลิก เลิ ก
ฉันมีแก๊งช่วยด่านะคะคุณเอาเป็นว่าจะด่าหรืออะไรไม่ชอบอะไรก็เลื่อนผ่านมันไปเถอะนะคะ
ใช่
จำแต่สิ่งดีๆเขียนแต่สิ่งดีๆเม้นแต่สิ่งดีๆให้ความดีหันเข้าหาตัวเรากันดีกว่านะคะคุณผู้ชม